กินข้าวจ้ะ ลาบหมู ผักกะเดา บ่ายโมงแล้วแต่ว่า ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แม่จ้ะเลยกิน ลาบหมูเหนือ เฮ็ดง่ายง่าย เอาตั้งน้ำร้อนขึ้นเอาหมูสับลงไป คั่วคั่วรินน้ำออกจักหน่อย ก็เอาผงใส่เลยคนคนคน ว่ากินกับอัน อันนี้มะแขวน มะแขวนสิมีรสแบบ คืนๆแหน่จักหน่อยมันเป็น อาหาร ภาคเหนือเนาะ อาหารภาคเหนือแต่คนคนลาวทำ แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน หอมแดงหอมแดง หอมแดงเขาว่ากินแก้หวัดว่าซั่น พี่น้องมีผักมั้งนะ ผักเยอะมากอันนี้ผักเขาเจ้าปลูกเอง เราก็ไปซื้อเขามาเราไม่ได้ปลูกเราไปซื้อเขามา อันนี้ผักนางสาวเลิศ หรือว่าใบชะพูนะ กินลงไปของอันใดมีวิตามินแต่แต่ ตั้งแต่กี้บ่กินนะจ๊ะนี่เฒ่ามาแล้วก็กินสะเดาจั่งซี้ก็กินอันนี้ผักกาดหินนี่แต่กี้บ่กินเด้ อันนี้ก็บ่กินแต่ว่าไงเฒ่ามาแล้วกินค่อยๆกินไปเรียนรู้ไป ตอนแรก มันก็สิบ่ค่อยแซ่บ แต่ว่า กินไปกินมา มันก็สิแซ่บแซ่บเอง มันกินให้ชิน อันนี้คือกัน สิมีเขาเอิ้นคนอีสานเป็นผักกาดหินเนาะคนบ้านเราเนาะ แต่คนไทยผมเขาเอิ้นผักกาดหยัง กินมันก็จะแบบคืนๆนิดนึงแต่ก็กิน คนละฝอกคนละฟินหยังก็ว่าไป ผักกะเดาแต่ก่อนก็บ่กินค่ะ แล้วเฒ่ามาแล้วก็กิน กินไปกินมาก็แซ่บ อันนี้มันบ่ค่อยขม บางต้นมันก็ขมบางต้นมันก็บ่ขม เขาเรียก สะเดาทวายว่าซั่นเด้ล่ะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ กินว่ามันขมมันบ่ขมถ้ามันบ่ขมเฮาก็มักกิน อันขมมัน มันขมอยู่แหละแต่ว่า มันขมบ่แห้ง ผักสะเดาก็ต้องมีความขมเนาะบ่มีความขมมันสิเป็นผักสะเดาบ่เนาะ นานๆ สิได้กินข้าวแบบมีเพื่อน ส่วนมากก็จะกินจั่งซี้ง่ายๆ อันนี้ลาบแต่มื้อคืนนี่จ้ะ มื้อคืนก็กิน ลาบอันเดียวกันนี่แหละ เช้ามา พอดีไปเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ กลับมาก็มาหุงข้าวกินอันเดิม จุดดีของ ลาบเนื้อเนี่ย มันแห้งนะพี่น้อง มันแห้งมันบ่เสียง่ายสมมุติว่าเราลาบมื้อคืนบ่ ตื่นมามื้อนี้ มันก็บ่เสีย บ่ต้องแบบว่า ไปเข้าเวฟหรืออุ่นอิหยังสิเดะ อันนี้แบบว่าเอามากินได้เลย เพราะว่าอากาศมันบ่ร้อนนำ มื้อนี้หมอกแบบหลายมากเลยอยุธยาบ่ต้องเว้าถึงเลยแบบ ตื่นขึ้นมา เก้าโมงสิบโมงยังมืดตื้อๆอยู่พอแต่สว่างปุ๊บแบบแดดจ้าก็คือแดดไปเลย แต่ว่าตอน ขับรถออกไปเช้านี้โอ้ สิบโมงมองไม่เห็นอะไรเลย เพิ่นว่า Facebook กันต้องอัดคลิปอัดหยังก็เฮ็ดไปตามนั้นล่ะว่า ไปซีเรียสหยังดอก พ้อหมู่ก็พอ แต่ว่าก่อนนี้ก็ขอบคุณหลายๆนี่เขาเจ้า มาขอเป็นเพื่อนเด้อจ้ะ แต่ว่า เพื่อนน่ะมันเต็มได้ห้าพัน เลยว่ามันกดติดตามกันเด้อ เจ้าก็ว่า แล้วเขาจะบอกว่าคำนั้นไม่พูดคำนี้ไม่พูดเขาเลยเขาไม่สนใจหรอก ลาบมันจะเป็นแห้งๆ ผงลาบมัน มีขายทั่วไปเลยพี่น้อง ผงลาบเนื้อ ยี่ห้อใดก็ได้ มันแล้วแต่ผู้มัก อันสมมติว่า หมูสามขีดเท่ากับใส่ละเท่ากับ ใส่ประมาณ เครื่องซองซองส่วนมากมันสิเป็นซอง มาตรฐานดอก เฮาใส่แล้วเฮาก็ซิมไปเรื่อยเฮาใส่แล้วเฮาซิมไป ใส่แล้วก็ซิมบ่ อย่าเป็นคลิปเบิ่ง ว่าหมู่สิเบิ่งบ่บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกว่า ยังว่าอยากอัดอยากลองเบิ่ง อยาก ทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำ อายุหลายแล้วไปคิดมาก ทำอะไรก็ทำไป อันนี้น้ำพริกเพิ่นบ่เผ็ด ก็เลยต้องกินพริกใส่น้ำ แตงกวา กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ รุ่นเฮาอายุสิหกสิบดอก กินเพื่ออยู่เพราะมันอยู่เพื่อกินก็ว่า สิกินมันเบิดเสียดายมัน สะเดา ลาบหมูสามขีด สี่ขีดมั้ง ประมาณเนาะ บ่เบิด กินหนึ่งครั้ง สองครั้ง หมด มะแขวนมะแขวน คำสุดท้าย ผู้ใดเบิ่งว่าหอนถ่ายคลิปบู๊ย ให้ถูกหวยเด้อ เบิ่งหอนถ่ายคลิป กดคอมเมนต์ แล้วสิ มีรางวัลให้ อยากได้เงินก็ว่ามาสิเฮ็ดได้ที่เรามีความรู้ความสามารถ ช่วยได้ก็จะช่วย บอกได้ก็สิบอก บ่ได้เก่งเด้ แต่ว่า ก็พอมีความรู้อยู่เป็นบางอย่าง โอเคจ้าขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆที่รับชม เดี๋ยวสิมาจมคลิปใหม่ให้เบิ่งใหม่ โชคดีทุกคนจ้าเฮงๆรวยๆปังๆเด้อเฮ็ดหยังก็สำเร็จสำเร็จจ้ามีความสุขทุกวันนะจ้า